สวัสดีค่ะ Learn German By Laky นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาของการเรียนประโยคแล้วก็คำศัพท์สั้นๆนะคะ ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งประโยคที่เล็กเตรียมมาในวันนี้ก็จะเป็นประโยคหรือว่าคำที่ค่อนข้างจะเน้นอารมณ์ของผู้พูดนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะบ่งบอกลักษณะอารมณ์ว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมประโยคง่ายๆนะคะ ว่าคำแต่ละคำนั้นเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง พร้อมกับคำแปลนะคะ ไปดูพร้อมกันเลย ตัวแรกก็คือคำว่า schon wieder schon wieder schon wieder ก็หมายถึงว่าอีกแล้วหรือเนี่ย อีกแล้วหรือเนี่ยใช่ไหมคะ อาจจะทำผิดมาหลายรอบหรือว่าอะไรซ้ำๆ เราสามารถพูดว่า schon wieder schon wieder Du bist dran du bist dran du bist dran ก็คือถึงคิวเธอแล้วนะ ถึงตาของเธอแล้วนะ อาจจะเป็นการเล่นอะไรหรือว่าเป็นการเรียงแถวทำอะไรก็ตาม คือถึงเวลาที่จะต้องทำแล้วคือ du bist dran Wie meinst du Wie meinst du Wie meinst du เธอหมายถึงอะไรเหรอ เธอหมายถึงอะไรเหรอ สิ่งที่เธอพูดนะ Wie meinst du Schade Schade หรือถ้าบางถิ่นเขาก็จะพูดว่า schade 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 ก็คือ อุ้ย ช่างน่าเสียดายจังเลยใช่ไหมคะ เป็นการอุทานว่า อุ้ย schade wie schade นะคะ wie schade หรือ schade ก็คือช่างน่าเสียดายอะไรประมาณนี้ และอีกประโยคที่น่าสนใจคือคำว่า geh weg geh weg ก็คือ weggehen นะคะ geh weg ก็คือไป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 ให้พ้นๆอะไรประมาณนี้หรือ haut ab haut ab ก็คือ von abhauen abhauen ก็คือเป็น verb แยกนะคะ ก็คือเป็นการความหมายเหมือนกันกับว่า weggehen หรือ geh weg แล้วก็อีกคำหนึ่งคือ verschwinde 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 ก็คือมาจากคำว่า verschwinden ก็คือไปให้พ้นจากที่นี่นะคะ คือสามคำนี้คือ geh weg hau ab verschwinde ก็คือในส่วนของสามตัวนี้ประโยคที่เราใช้พูดนะคะ มันจะเป็นประโยคที่เหมือนในรูปฟอร์มของ imperative แต่ก็คือเป็นเหมือนกับคำสั่งแกมขอร้องนะคะ ก็คือ geh weg ก็คือ geh weg มาจาก gehen hau ab ก็คือมาจาก abhauen แล้วก็ verschwinde ก็คือ verschwinden ถ้าเราไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรจากเพื่อนๆมาชวนเราคำพูดที่เราพูดง่ายๆสั้นคือ kein Bock kein Bock kein Bock หรือ ich habe kein Bock นะคะ kein Bock ก็คือไม่มีอารมณ์ที่จะไปไหนก็คือสั้นๆง่ายๆนะคะต่อไป Ach so ach so ach so ก็คือเหมือนกับว่า I see นะคือเออโอเคโอเคฉันเห็นแล้วเดี๋ยวฉันฉัน get แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่า I see หรือว่า ach so ach so alles klar alles klar alles klar ก็คืออ่าทุกอย่างโอเคนะคะคือ alles klar meine Güte meine Güte meine Güte ก็หมายถึงเหมือนกับว่าโอ้ God โอ้พระเจ้าช่วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเป็นคำอุทานเหมือนเวลาตกใจอะไรสักอย่างคือโอ้ meine Güte meine Güte นะคะ Wie bescheuert wie bescheuert wie bescheuert ก็คืออุ๊ยมันช่างน่าเป็นอะไรที่ช่างน่ารำคาญอะไรที่น่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะคะเป็นคำสบถว่า wie bescheuert du bist นะคะอะไรเธอทำไมถึงเป็นคนที่น่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะคะ wie bescheuert wie bescheuert du Arme du Arme du Arme โอ้เธอผู้น่าสงสารนะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราอุทานว่าวิเธอนี่มันช่างน่าสงสารอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถือว่าถูกเพื่อนเดี๋ยวก็ลากไปที่นั่นที่นี่นะคะให้ให้ทำงานให้แล้วก็โอ้ยช่างน่าสงสารเป็นคำเหมือนกับว่าโอ้ยช่างน่าเห็นใจนะ du Arme นะคะ du Arme แล้วก็ประโยคที่เราใช้เป็นประจำเลยถ้าเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าพูดหรือว่าเข้าใจนี่ถูกหรือเปล่าคือเราถามย้อนหลังนะคะเราบอกว่า wie bitte wie bitte อะไรนะเธอว่ายังไงนะใช่ไหมคะ wie bitte wie bitte ง่ายๆสั้นๆแต่ใช้ได้นะคะต่อไปคำว่า nicht dein Ernst nicht dein Ernst nicht dein Ernst ก็คือเธอไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมเนี่ยที่เธอพูดมาก็คือประมาณว่าเธอไม่ได้เธอแค่ล้อเล่นหรือว่าเธอไม่ได้หมายหมายเป็นจริงเป็นจังใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมคะ nicht dein Ernst Nee oder Nee oder ไม่นะไม่นะหรือว่ามันใช่หรือว่าเธอหมายถึงจริงๆใช่ไหมคะประโยคสองตัวนี้เราสามารถพ่วงกันได้ใช่ไหมคะถ้าเราเพื่อนเราอาจจะพูดอะไรมาแต่ว่าอุ้ย nicht dein Ernst แต่ถ้าเพื่อนบอกว่ายังทำหน้าตาขึงขังเหมือนจริงแล้วว่า nee อย่าบอกนะว่า oder อย่าบอกนะว่ามันใช่ประมาณนี้ใช่ไหมคะประโยคสองประโยคนี้มันจะใช้ควบคู่กันได้นะคะก็เป็นได้คิดว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็ลองเอาไปฝึกแล้วก็ไปใช้ดู แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า Was ist los? Was ist los mit dir? Was ist los mit dir? เกิดอะไรขึ้นนะคะ Was ist los หรือ Was ist los mit dir? เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ ก็คือเป็นการถามว่ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า คือเธอไม่ปกตินะวันนี้ก็คือถามคำถามนี้ได้ว่า Was ist los mit dir นะคะ ก็เป็นคำ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เป็นการเน้นความหมายหรือว่าบ่งบอกว่าอารมณ์ที่เราต้องการจะพูดเนี่ยคือเป็นการเน้นอารมณ์นะคะ ว่าให้คนฟังเนี่ยรับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆจากเรียน German by Laky นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Ciao schönen Tag noch.